กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ OG ก็แข่งจะมาเล่น PB ตามที่คลิปที่แล้วเคยเล่นให้ดูกันนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแบบคอฟฟี่ซีเราจะเล่น PB รวดเดียวเลยนะครับ วันนี้เมื่อกี้ผมถูกชวนมาครับ แต่ผมจะเริ่ม ready กันเลย หัวหน้าเขาชวนผมนะครับ โสดเนอร์ เขาโสดนะครับ ไม่รู้นะครับ โสดจริงเปล่านะครับ หรือมีเมียแล้วแล้วมึงมาพูดโสดแล้วในนี้กูไม่รู้นะฮะ แล้วก็สำหรับคลิปต่างๆพวกนี้ผมก็จะอัพไปเรื่อยๆกับตามที่คลิปที่ผมบอกกันว่าจะเล่น PB ไปเรื่อยก็ ที่ผมบอกไปนะครับ ใครอยากมาเล่นกับผมได้ครับอ้อ ลืมไปผมจะมีอันนึงเล่าให้ฟัง ผมไปเจอคนคนหนึ่งมั้ง เล่นกันเมื่อวันก่อน เล่นกันแบบ ผมรู้สึกว่าเฮ้ย เห็นน้อยมากนะใน PB ที่จะเห็น คนดีอย่างเงี้ย ผมฟังเสียงก่อน คนนี้พอผมพูดอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเอ้ยผมออกไปก่อนนะผมเข้าไปตรงที่หน้าจอหลักแล้วก็ คนนี้คือคนดีที่ผมพูดถึงเนี่ย มันหมายถึงว่า มีน้อยคนเนาะที่แบบบางด่านจะเปลี่ยนปืนกับเราอ่ะที่จะเปลี่ยนปืนกับเราอ่ะ หมอเนี่ยเข้ามาในเกมเลยก็คือ เข้ามาในด่านปุ๊บสู้กับบอทมันมาสู้กับบอท ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ป่ะนะ หรืออะไรแบบนะผมไม่รู้เหมือนกัน ผมก็จะไปตามหาเขา คือตอนนั้นอ่ะ ผมเล่นอ่ะ ผมรู้สึกประทับใจอย่างนึงคือเขาแลกปืนผมเขาแลกปืนผมได้ไปปุ๊บ เขาแลกปืนผมประมาณ 4-5 ครั้งอ่ะ เยอะมากคือเขาปืนแต่ปืนเขาเป็นปืนที่ผมไม่เคยมีนะแต่เขาแลกแบบว่า ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยความมีน้ำใจความอะไรพวกเนี้ยเขายอมแลกปืนกากๆผมไปอ่ะ แล้วเขาเอาปืนดีๆมาให้ผมอ่ะ ซึ่งสังเกตได้ว่าคือเดี๋ยวนี้เราจะเห็นน้อยมากใน PB พวกนี้บอกเฮ้ยไม่สนเว้ยกูจะเล่นของกูอย่างเดียวเว้ยอะไรแบบนี้คือผมเห็นน้อยมากเลยแบบสังคมเกมสังคม cast เกมอย่างเงี้ยผมเห็นน้อยมากในแบบ รูปแบบเนี้ยผมคือถ้าถามผมเนี่ย ความจริงนะในเกมพวก PB พวก shooter เกมพวกแนวยิงปืนพวกเนี้ย เห็นน้อยครับที่จะเล่นแบบว่าเป็น แบบแลกยอมแลกปืนกับคนที่ปืนแบบโคตรกากอะ่ะ ซึ่งผมเห็นน้อยบ้างในเกมแนว shooting เงี้ย ซึ่งจะมีประมาณถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมบอกแค่2%นะที่มันจะยอมแลกกับเรา ที่เหลือเงียบ ไม่แลกด้วย อุ้ยนี่เละเลยเว้ย แล้วคืออ่ะคนเนี้ยเขาชื่อในเกมเขาชื่อคนล่าคนหล่าอะไรแบบนี้ผมบอกไม่ถูกกันนะ ก็ขอบคุณนะครับ ที่ยอมแลกปืนกับผมที่มีแค่ปืนอันเนี้ยที่ผมถือเนี่ยถาวรกระบอกเดียวของผมที่เหลือมันจะเป็นปืนที่มัน original มาให้ ตอนทุกคนที่เล่นเกมเขาจะแถะเขาจะเอามาให้สามกระบอกคือ K1 และ K2 ให้มาใส่อย่างนี้กาตีแล้วครับพี่ผมไปแล้ว แล้วคือมันแบบมันเก่งมากคือไม่ใช่ผมไม่พูดผิดไอ้เจ้านั่นคือคนล่าเนี่ยเขาแลกใจดีกับผมมากเลยเขาเป็นคนไทยคนแรกมั้งที่แลกปืนกับผมที่แบบ ผมถามว่ากากไหมใน PB ตอนนี้ถ้าในช่วงเนี้ย เรียกว่ากากแหละแต่เมื่อก่อนมันเล่นรหัสเล่นของดีมาเล่นของเพื่อนมา ซึ่งถามว่า ทำไมเลือดมันเยอะจังวะ โอ้ยมันเดี๋ยวผมดูก่อน อ๋อไม่ได้ยังไม่มาก็คือมันแบบ น้อยนะคนไทยเราจะเห็นอย่างนี้น้อยมากเอาจริง แล้วก็ ผมพูดไปเยอะเลยนะเอาไงว่า ทุกครั้งเนี่ยที่ผม จะช่วงนี้ผมจะเริ่ม cast เกมใน Garena แล้วเพราะมี Garena ใหม่เรียกว่ามีใหม่ดีกว่ามีใหม่แบบ คือผมไม่เล่นคือเห็นผมอย่างเงี้ยหน้าตาแบบคือจะเห็นหน้าตาผมในบางคลิปใช่ไหม ผมอ่ะเป็นคนไม่ถนัดเล่นเกมใน MOBA สักเท่าไหร่ไม่ค่อยชอบแนวแบบแนวแข่ง MMORPG พวกเนี้ยไม่ค่อยชอบ เรียกง่ายว่าเกลียดเลยแหละก็คือ แต่ก็มีเพื่อนชวนให้เล่นนะครับเป็นเพื่อน ผู้อยู่ในห้องเขาชวนผมเล่นเกมแนวนี้เอาตายง่ายจังวะคิวเดียวเดียวก็ตายเลยคือเขาชวนผมเล่นเขาไม่ใช่เขาคนดิเขาสอนผมลงไอ้นั่นลีกและ LOL เนาะที่ใครๆเขาเรียกติดปากกันนะโอโลเอ้ยไม่ใช่ครับอันนั้นมัน O O O แล้วก็ เขาชวนผมเล่นผมก็ถ้าถามว่าเล่นน่ะเล่นเป็นไหม เคยเล่นแต่ไม่ใช่รหัสตัวเองเป็นรหัสที่แชร์กับเพื่อน แต่ตอนเนี้ยเพื่อนผมมันไป ไอ้นั่นแล้วมันไม่อยู่คือมัน ไปที่อื่นไปเรียนที่อื่นอ่ะแล้วมันไม่อยู่แล้วมันจะฝากรหัสกับผมมันก็เอ้ยกลัวเราตัวทำรหัสหายพอมันของมันผมก็บอกว่าเอ้ยเอาไปเถอะก็ไม่เอารหัสอ่ะ ก็สดเนาะ โอ้ยมันคิวศูนย์กักกับกูอีกเว้ย ใครชวนกูเว้ยกากเฮ็ดไปเลยไม่รู้อ่ะแล้วคือเมื่อกี้ผมพูดตรงไหนนะเรื่องเกมเนาะเรื่องรหัสเกมที่นั่นน่ะคือเพื่อนผมมาชวนมันเอารหัสมาให้ผมเลยดื้อๆเลย ชิมลางแป๊บนึงนะหนู คือมันเอาอุ้ยระเบิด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 เฮือ K2 เลยกูนี่ แล้วคือมันให้ ของที่ผมชอบมานะครับ ก็ช่วงนี้ผมยังไม่เปิดนะครับจะได้ยินแต่เสียงผมบ่นนะครับ จริงๆผมเปิดหน่อยก็ได้นะ เอาจริงก็ได้ผมเปิดก็ได้ คือเขาเป็นคนถ้าเราถามในความ ที่ผมเล่นเกมแนวนี้มานะเอ้ยไม่ใช่ดิผู้ช่วยไม่ใช่เรื่องรหัสปืนเรื่องรหัส Garena คือเพื่อนผมก็เอาไปผมก็ไม่ได้เล่นมาจับเกมแนวนี้มาเป็นปีๆ PB นี่ผมเล่นครั้งแรกผมไม่รู้ว่า ผมเล่นตั้งแต่โอ้โหครั้งแรกป .5 ป .6 นั่นน่ะโอ้โหกี่ปีนั่นน่ะ ประมาณ4-5 3-4 ปีแล้วอะ3-4 ปีแล้วที่ไม่ได้จับ เกมแนวเนี้ย เกมยิงปืน PB League of Legends HoN เอย อะไรแล้วแต่นะครับที่ไม่เคยได้จับมานาน เฮ้ยโดนด้วยเว้ย เดี๋ยวเหลือก็2ตัว ตายไป3แล้วทีมมัน ทีมเราตายไป3โอเค โอ้แลกเลือดอย่างเงี้ยก็คือก็ เอาถามผมเนี่ย เอ้ยผมพูดไปหลายรอบแล้วใครถามผมเนี่ยเอาง่ายๆว่าผมไม่ได้แตะกับนี้มานานก็สำหรับใครที่จะมาคอมเมนต์วิธีการเล่นเกม PB แบบปั๊มตังเนี่ยผมขอบอกว่าผมไม่เติมนะ ผมไม่เติม ถามว่าเติมเป็นไหมเคยเติมให้เพื่อน แต่ถามว่าจะเติมไหมไม่เติมนะครับแต่ก็ ผมก็จำวิธีการเติมได้ไม่ค่อยเหมือนเมื่อก่อนเลยเมื่อก่อนนี่จำโคตรแม่นเลยเสียเงินไปเยอะมากลงทุนพวกนี้ แต่ถามว่าอยากจะเล่นไหม อยากแต่ อยากจะเติมไม่อยากนะแต่ตอนนี้ผมไม่อยากจะเติมตอนนี้ก็คือเงินงบเนี่ยงบแบบผมมีเงินอะเงินผมมีผมไม่กลัวเงินช็อตเงินอะไรก็เงินผมมีแต่ผมไม่เติมดีกว่าผมขอเล่นแบบไม่เติมผมจะเป็นคนเล่น PB คนแรกที่ไม่เติม อ้าวเพื่อนกูโดนคิวหมดแล้ว ดีเขาไปอยู่จุด A แล้ว เหลือคนเดียวด้วย มีดคู่อ่ะ ขอเจอข่มขืนสองและยืน อะไรของมึงวะ อ้าวตาย ตอนนี้เหลือแต่ระเบิดแล้ว รู้สึกเหมือนจะซ่อมได้แล้ว สวย จะสวยหน้าให้ อ้าว ก็คือ ก็สอนนะที่ผมบอกว่าจะไม่เติมตังค์จะไม่เติมอะไรเลยนะครับชีวิตนี้จะไม่เติมตรงเติมตังค์เลยจะเป็นคนเล่น PB คนแรกๆคนเดียวก็ได้คนเดียวบนโลกก็ได้ให้เล่น PB แบบ ไม่เติมตังค์ไม่เติมอะไรทั้งสิ้นเนี่ยเงินผมเนี่ยตอนนี้มีอยู่หมื่นนิดๆและผมจะสอยเจ้านี่ เดี๋ยวนะปืนมันเป็นปืนกลเบา เป็นปืนกลเบาใช่ปะนี่ไงนี่ไง คิสใช่ปะคิส CW นะครับแสดงตัวอย่างให้ผมดูหน่อย อู้หน้าถือคู่เหรอเนี่ยผมเพิ่งรู้ งานต้องสอยมาให้ได้ครับ50,000นี่คือเป้าหมายหลักของผมเป็นกลเบา ที่เคยซื้อนี่เคยซื้อนี่เจ้านี่ไป โอ้ยตอนนี้ใช้เจ้านี่อยู่เอ้ยแต่พูดถึงเจ้านี่ผมยังไม่ซ่อมเลยด้วย ก็นะครับปืนเมื่อกี้ที่จะใช้นะครับโอ้ยังเหลือเฟือไม่ต้องซ่อมอันนี้2 วันเนาะ มันเที่ยงคืนแล้วเหรอไม่ช่างเถอะ ผมก็จะออกไปนะครับออกมาเล่น PB แค่นี้แป๊บเดียวนะครับแค่9 นาทีปกติเหมือนเดิม เอ้ยไม่ดีกว่า ผมออกจาก PB แล้วผมไป ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูว่าหน้าจอของผมมันเละขนาดไหน มันเละถึงขั้นว่า บางคนอุ้ยอันนี้ดูคลิปค้างอยู่เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ออกไปก่อน นี่คือสภาพ หน้าจอของผมทั้งหมดนี้เล่นอยู่ แล้วกันนี่คือสภาพหน้าจอผมทั้งหมดเนี่ยมันเยอะถึงขั้นว่าแบบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกล้องดับกล้องลงกล้องลงกล้องลง ก็บอกนะครับว่าใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะครับ ก็นี่มาให้ดูหน้าจอกันว่ามันรกขนาดไหน ตอนนี้มีใครอยู่ไหมเนาะ เข้ากระดีหน้าไม่ได้ สวยแล้ว เดี๋ยวนะครับซูมแป๊บ อะไรวะเนี่ยส่งอะไรมาให้ดูวะเนี่ยแล้วเดี๋ยวเถอะนะครับขอบอกกัน ส่งพระเอกภาคกีมาทำไมภาคโปกเราเลย เดี๋ยวเราเข้ามาในเกมดีกว่าเนาะเข้าเล่นลีกไหม อยากเล่นตอนนี้เพื่อนผมเล่นอะไรอยู่นะเล่นลีกเหรออ่ะเข้าไปเยี่ยมสักหน่อย เดี๋ยวลีกผมเล่นตอนเที่ยงคืนดีกว่าผมเล่นตอนเที่ยงคืนดีกว่า ก็นะครับก็สำหรับการ cast เกมอย่างนี้เราก็จะ cast ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าผมจะเบื่อหรือท่านผู้ชมจะเบื่อถ้าบอกเบื่อก็บอกได้นะครับก็เอ้ยไม่เอาเนี่ยเอาอันนี้มาครับก็มีคน ไม่บอกผมคนนึงเพื่อนผมมันเคยบอกไปเขาก่อนมันให้ผมไปซื้อไอ้นี่มากล้องที่มันเป็นกล้องตัวเล็กๆที่มันถ่ายที่แบบพวกวีโอโซเขาใช้กันอ่ะ นั่นน่ะ ผมก็ไปถามราคามาแล้วแพงสำหรับผมว่าแพงตอนนี้เพราะเงินไม่มีไม่ได้ทำงานนะครับ ก็ยังเป็นเด็กเด็กที่ยังเรียนอยู่หนังสืออยู่นะครับก็ไม่ได้ทำงานนะครับ ก็ จบเพียงเท่านี้ครับการเล่น PB นะครับแล้วก็จะให้มาดูหน้าจอคอมนะครับก็วางวันผมอาจจะอัดวิธีการสอนลง โปรแกรมต่างๆในคอมนะครับซึ่งคอมเครื่องนี้ไม่ใช่คอมผมหรอกคอมพ่อผมเองเอ้ยไม่ใช่ดิคอมแม่ผมเองผมใส่มาเล่น ชั่วเลยดินี่ตู หน้าจอมันเยอะมันรก มันไม่ได้เยอะหรอกคืออ่ะของผมจริงๆอ่ะผมชี้ดูของผมมีอะไรบ้างผมมีอันนี้อันนี้เอ๊ะอันนี้ไม่มีแล้วอันนี้อันนี้อันนี้ผมมีก้อนนี้อ่ะ7 8 9 9อันของผม ที่ผมลงเอง 9ที่ผมลงเองก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ ก็เพียงแค่นี้นะครับ ก็โอจีเกิดก็จะนำความสนุกเมามันสะท้อนใจมาให้ผู้ชมดูนะครับ ก็จะไปยังไง part หน้าเรามาชมกันนะครับ ก็นะครับ ก็ part ที่แล้วนะครับ มาเป็นสิ่งบางอย่างบางอย่างใน PB ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ ผมต้องไปแล้วท่านโยนละสวัสดีไปแล้วครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย